นี้ พอพระชาเดินห้างนานๆแล้วเวียนหัว พอกลับมาบ้านแล้วก็หายนะคะทุกคน หายนะคะอาการนี้นะคะ เป็นค่ะเป็นประจำเลยนะคะเวลาเดินห้างแล้วจะเวียนนะคะ เวียนหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะทุกคน แต่ของคุณยายจะเนื้อหวานกว่านะคะ ทุกคน เพราะว่าที่บ้านทานอยู่คนเดียวนะคะ คุณสามีกับคุณลูกไม่ทานนะคะ ทุกคนนั่งทานคนเดียวค่ะ โลภมากนะคะ ทุกคนซื้อมาซื้อมา อร่อยเหมือนกันนะทุกคน หวานเหมือนกันนะคะ หายนะคะอาการนี้นะคะ เป็นค่ะเป็นประจำเลยนะคะเวลาเดินห้างแล้วจะเวียนนะคะ เวียนหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะทุกคน หมดอันนี้แล้วคงต้องพักก่อนนะคะ เพราะว่าทานทุกวันเลยช่วงนี้ เริ่มทยอยสุกแล้วนะคะ ทยอยสุกแล้วทานไม่ทันค่ะทุกคนดู ซื้อมาซื้อมานะคะ ซื้อทุกวันนะคะ คนทานไม่ค่อยนะคะ ตาก็จะห่างๆอย่างนี้นะคะ เม็ดเขาจะน้อยกว่าน้อยหน่าบ้านนะคะ ทุกคน เยอะมากทุกคน อร่อยเหมือนกันนะทุกคน หวานเหมือนกันนะคะ แต่ของคุณยายจะเนื้อหวานกว่านะคะทุกคน เยอะมากทุกคน หายนะคะอาการนี้นะคะ เป็นค่ะเป็นประจำเลยนะคะเวลาเดินห้างแล้วจะเวียนนะคะ เวียนหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเยอะเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ เห็นที่ตลาด <coughs> ที่ตลาดเยอะนะคะ ทุกคน เลยซื้อ อันนี้ก็จะเยอะเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ เห็นที่ตลาด <coughs> ที่ตลาดเยอะนะคะ ทุกคน เลยซื้อ อร่อยมากนะคะ ไม่นานหนังก็จะเป็นอย่างนี้พอพระชาเดินห้างนานๆแล้วเวียนหัว พอกลับมาบ้านแล้วก็หายนะคะทุกคน เพราะว่าที่บ้านทานอยู่คนเดียวนะคะ คุณสามีกับคุณลูกไม่ทานนะคะ ทุกคนนั่งทานคนเดียวค่ะ โลภมากนะคะ ทุกคนซื้อมาซื้อมา หายนะคะอาการนี้นะคะ เป็นค่ะเป็นประจำเลยนะคะเวลาเดินห้างเราจะเวียนนะคะ เวียนหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกคน อร่อยมากนะคะ ไม่นานหนังก็จะเป็นอย่างนี้ เยอะมากทุกคน ไม่มีนะคะ ทานอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคน หวานค่ะไม่นานหนังก็หวานนะคะ หายนะคะอาการนี้นะคะ เป็นค่ะเป็นประจำเลยนะคะเวลาเดินห้างเราจะเวียนนะคะ เวียนหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ เพราะว่าที่บ้านทานอยู่คนเดียวนะคะ คุณสามีกับคุณลูกไม่ทานนะคะ ทุกคนนั่งทานคนเดียวค่ะ โลภมากนะคะ ทุกคนซื้อมาซื้อมา หายนะคะอาการนี้นะคะ เป็นค่ะเป็นประจำเลยนะคะเวลาเดินห้างเราจะเวียนนะคะ เวียนหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกคนทุกคน หวานอร่อยนะคะ หมดอันนี้แล้วคงต้องพักก่อนนะคะ เพราะว่าทานทุกวันเลยช่วงนี้ เพราะว่าที่บ้านทานอยู่คนเดียวนะคะ คุณสามีกับคุณลูกไม่ทานนะคะ ทุกคนนั่งทานคนเดียวค่ะ โลภมากนะคะ ทุกคนซื้อมาซื้อมา แต่ของคุณยายจะเนื้อหวานกว่านะคะ ทุกคน ไม่มีนะคะ ทานอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคน หวานค่ะเนื้อหนาหนังก็หวานนะคะ ไปเดินห้างนานๆก็เวียนหัวนะคะ ไม่รู้ใครเป็นบ้างนะคะ อร่อยเหมือนกันนะทุกคน หวานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่บ้านทานอยู่คนเดียวนะคะ คุณสามีกับคุณลูกไม่ทานนะคะ ทุกคนนั่งทานคนเดียวค่ะ โลภมากนะคะ ทุกคนซื้อมาซื้อมา อร่อยเหมือนกันนะทุกคน หวานเหมือนกันนะคะ เนื้อเยอะด้วยนะคะ แต่ของคุณยายจะรสชาติดีกว่านะคะ ซื้อมาซื้อมานะคะแล้วสุดท้ายก็ทานไม่ทันค่ะทุกคน นะคะไม่มีนะคะ ทานอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคน หวานค่ะเนื้อหนาหนังก็หวานนะคะ อันนี้ก็จะเยอะเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ เห็นที่ตลาด <coughs> ที่ตลาดเยอะนะคะ ทุกคน เลยซื้อ ค่ะ หายนะคะอาการนี้นะคะ เป็นค่ะเป็นประจำเลยนะคะเวลาเดินห้างเราจะเวียนนะคะ เวียนหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกคนนี้นะคะ ตาก็จะห่างๆอย่างนี้นะคะ เม็ดเขาจะน้อยกว่าน้อยหนาบ้านนะคะ ทุกคน ค่ะ อร่อยมากนะคะ น้อยหนาหนังก็จะเป็นอย่างนี้ หมดอันนี้แล้วคงต้องพักก่อนนะคะ เพราะว่าทานทุกวันเลยช่วงนี้ เพราะว่าที่บ้านทานอยู่คนเดียวนะคะ คุณสามีกับคุณลูกไม่ทานนะคะ ทุกคนนั่งทานคนเดียวค่ะ โลภมากนะคะ ทุกคนซื้อมาซื้อมาค่ะ หายนะคะอาการนี้นะคะ เป็นค่ะเป็นประจำเลยนะคะเวลาเดินห้างเราจะเวียนนะคะ เวียนหัวนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทุกคน เพราะว่าที่บ้านทานอยู่คนเดียวนะคะ คุณสามีกับคุณลูกไม่ทานนะคะ ทุกคนนั่งทานคนเดียวค่ะ โลภมากนะคะ ทุกคนซื้อมาซื้อมา เริ่มทยอยสุกแล้วนะคะ ทยอยสุกแล้วทานไม่ทันค่ะทุกคนดู ซื้อมาซื้อมานะคะ ซื้อทุกวันนะคะ คนทานไม่ค่อยมาซื้อมานะคะแล้วสุดท้ายก็ทานไม่ทันค่ะทุกคน นะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ พอพระชาเดินห้างนานๆแล้วเวียนหัว พอกลับมาบ้านแล้วก็หายนะคะทุกคน เยอะมากค่ะทุกคน ซื้อมาซื้อมานะคะแล้วสุดท้ายก็ทานไม่ทันค่ะทุกคน นะคะ เนื้อเยอะด้วยนะคะ แต่ของคุณยายจะรสชาติดีกว่านะคะ นี่นะคะ ตาก็จะห่างๆอย่างนี้นะคะ เม็ดเขาจะน้อยกว่าน้อยหน่าบ้านนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ มาทานน้อยหน่ากันค่ะทุกคน น้อยหน่าเริ่มสุกแล้วนะคะ ทานไม่ทันนะคะ ทุกคน เยอะเกินนะคะ ตาก็จะห่างๆอย่างนี้นะคะ เม็ดเขาจะน้อยกว่าน้อยหน่าบ้านนะคะ ทุกคน